I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่หงส์ระวังแห้วบาเยิร์นมิวนิกรับข้อเสนอจำนวนเงิน ยี่สิบหกจุดหก ล้านปอนด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการยื่นขอซื้อตัวติอาโก้ อัลคันตาร่าเรียบร้อยแล้ว ข่าวนี้มาสดๆร้อนๆเลยนะฮะสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะทำให้แฟนๆลิเวอร์พูลได้หัวร้อนกันเสียแล้วนะครับเนื่องจากล่าสุดทางปีศาจแดงได้ยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน ยี่สิบหกจุดหก ล้านปอนด์ไปให้ทางไบเยิร์นมิวนิกพิจารณาเพื่อขอซื้อตัวติอาโก้ อัลคันตาร่ามายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเป็นการยื่นซื้ออย่างเป็นทางการแล้วนะครับณตอนแรกนะครับให้ความสนใจเฉยๆโดยทางด้าน อี เอส พี เอ็น Sport เลยนะครับได้รายงานข่าวที่น่าสนใจนี้ว่าหลังจากที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งจะเซ็นสัญญากับดานนี่ฟานเดอร์เบกกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ไปเมื่อวานนี้หมาดๆนะครับโดยมูลค่าค่าตัว สามสิบเก้า ล้านปอนด์แต่ดูเหมือนว่าทางโอเลกุนาโซชาผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่หนำใจและอยากจะได้ติอาโก้ อัลคันตาร่ามาร่วมทีมอีกด้วย และหากทีมปีศาจแดงปิดดีลนี้ได้สำเร็จคาดว่าดีลแจ็คกริลิชนั้นจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับตามการรายงาน อี เอส พี เอ็น ระบุว่าตอนนี้ทางไบเยิร์นมิวนิกได้รับข้อเสนอของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไว้พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทางเสือใต้ก็หวังว่าดีลนี้ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นตัวกระตุ้นให้กับลิเวอร์พูลเรียบยื่นข้อเสนอเข้ามาให้กับทางด้านไบเยิร์นมิวนิกพิจารณาด้วยเช่นเดียวกัน โดยสถานการณ์ของไบเยิร์นมิวนิกณตอนนี้ก็คือพวกเขาไม่จำเป็นต้องเดือดร้อนว่าจะต้องรีบขายติอาโก้ อัลคันตาร่าออกจากทีมแบบลดกระหน่ำซัมเมอร์เซลนั่นเพราะตอนนี้ทางลิเวอร์พูลมีคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นราคามาแข่งขันเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะต่อให้ลิเวอร์พูลไม่ซื้อนะฮะบาเยิร์นมิวนิกก็พร้อมขายติอาโก้ อัลคันตาร่ากลับไปแสดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ในทันทีที่ราคา ยี่สิบหกจุดหก ล้านปอนด์นั่นเอง แต่เชื่อกันว่าทางลิเวอร์พูลยังคงเป็นตัวเต็งนะฮะที่จะคว้าตัวติอาโก้ อัลคันตาร่าไปร่วมทีมนั่นเพราะตัวนักเตะต้องการย้ายไปร่วมงานกับเจอร์เก้นคล็อปมากกว่าที่จะไปร่วมงานกับทางโอเลกุนาโซชาแต่ปัญหาเดียวก็คือณตอนนี้นะฮะบาเยิร์นมิวนิกจะต้องรอลิเวอร์พูลขายนักเตะออกจากทีมไปเสียก่อนการเจรจาดีลของลิเวอร์พูลกับบาเยิร์นมิวนิกจึงจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าดีลของติอาโก้ คันโตราจะโดนปาดหน้าเหมือนกับกรณีของติโวนเวเนอร์อีกหรือไม่นะฮะซึ่งเห็นได้ชัดเจนนะฮะปัญหาทางด้านการเงินของลิเวอร์พูลนะครับณตอนนี้ก็ทำให้การซื้อนักเตะแต่ละคนต้องมีการคิดถี่ถ้วนให้ดีๆนะครับถ้าหากไม่ขายใครออกก็ยังไม่ได้ซื้อใครเข้ามานะครับก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นซื้ออย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ ยี่ สิบหกจุดหก ล้านปอนด์ในการขอซื้อตัวติอาโก้ อาคันโทราต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าติอาโก้ อาคันโทราจะย้ายไปสู่ทีมไหนนะฮะอัปเดตล่าสุดช่วงเช้านี่เลยนะครับโอ้โห ส่วนทางด้านสถานการณ์ของเจนี่ ไวนัลดุมหลังจากมีข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนา ชัดเจนไวนัลดุมพูดแล้วประเด็นที่มีข่าวกับบาร์ซ่า ตอบแบบเคลียร์ชัดๆหลังจากที่ปล่อยให้เดากันมานานนะครับล่าสุดจอร์จินโญ่ ไวนัลดุมมิดฟิลด์ตัวเก่งลิเวอร์พูลก็ออกมาตอบแบบเคลียร์ชัดๆแล้วหลังมีข่าวเตรียมย้ายซบบาร์เซโลนาจอร์จินโญ่ ไวนัลดุมกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ของลิเวอร์พูลสโมสรแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนยันนะครับว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นสำหรับกระแสข่าวที่ว่าตัวเขาได้ตอบตกลงย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกลาลิกาสเปนเรียบร้อยแล้วปัจจุบันไวนัลดุมนะครับเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าและเมื่อเร็วๆนี้มีกระแสข่าวจากประเทศสเปนนะครับว่าเจ้าตัวได้ตอบตกลงเซ็นสัญญาส่วนตัวกับบาร์เซโลนาแล้วและล่าสุดดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์ในวัย ยี่สิบเก้า ปีออกมาปฏิเสธเรียบร้อยแล้วมันเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะตอนนี้ตอนนี้ผมไม่สามารถพูดอะไรได้มากไวนัลดุมตอบนักข่าวหลังถูกถามเรื่องที่กำลังจะย้ายไปบาร์เซโลนา ทั้งนี้นะครับไวนัลดุมถูกมองว่าเป็นนักเตะเป้าหมายหลักที่โรนัลด์ คูมันเฮดโค้ชคนใหม่ของบาร์เซโลนาอยากได้ตัวไปร่วมทีมในการสร้างทีมใหม่ขึ้นมาตามแบบฉบับของตัวเองนะฮะโอ้โห ถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะมันจะออกมาเช่นไรนะครับเป็นแฟนก็ถ้าหากติอาโก้เสร็จแมนยูไวนัลดุมต่อสัญญาก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นสำหรับข่าวนี้นะฮะอันนี้คือการตอบออกมาชัดเจนนะครับสำหรับจอร์จิโญ่ วายนัลดุมบอกว่าเป็นข่าวลือแต่ว่าในโลกของฟุตบอลก็มีอะไรเกิดขึ้นได้เสมอนะฮะ ร็อบโบรับไม่อยากเห็นลีโอเนลเมสซี่โยกขาแข้งในศึกพรีเมียร์ลีก แอนดรูว์ โรเบอร์สันนะครับแบ็กสายบวกของลิเวอร์พูลยอมรับนะครับเขาไม่อยากเห็นลีโอเนลเมสซี่สตาร์ของทีมชาติอาร์เจนตินาย้ายมาค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ร็อบโบและเมสซี่นะครับเคยปะทะกันมาแล้วในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศในเกมที่สองที่ลิเวอร์พูลสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะบาร์เซโลนาได้ สี่ศูนย์ ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จก่อนคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่หกในปีนี้ด้วย ทั้งนี้นะฮะเมสซี่กำลังมีข่าวย้ายออกจากบาร์เซโลนาโดยมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมคู่ปรับในศึกพรีเมียร์ลีกของหงส์แดงลิเวอร์พูลเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวไปร่วมทัพผมคิดว่าลิเวอร์พูลปิดโอกาสเซ็นสัญญากับเขาเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นผมไม่อยากเห็นเขาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมมองว่าจะเป็นแบบนั้นนะร็อบโบกล่าวผมเคยเจอกันมาแล้วสองครั้งและมันเป็นเกมที่ยากที่สุดเท่าที่ผมเคยลงเล่นมาเลยครับ หงส์ขุมกำลังปึก หงส์ฟิตเปรี้ยสามแข้งสลัดเดี้ยงคืนทัพลิเวอร์พูลกระทุ้งลีด สามแข้งคนสำคัญของลิเวอร์พูลครับสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาฝึกซ้อมที่เมลวูดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาได้แล้วคาดการณ์นะครับมีลุ้นลงสนามฟัดกับลีดยูไนเต็ดนัดเปิดซีซั่น ลิเวอร์พูลทีมใหญ่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับได้รับข่าวดีเมื่อจอร์แดนแฮนสันกัปตันทีม โจเอลมาติปเซนเตอร์แบ็กและดิวอกโอลิกี้ดาวยิงผิวสีกลับมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วก่อนทันศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จะเปิดฉากฟาดแข่งกันในอีกไม่ถึงสองสัปดาห์ ก่อนหน้านี้นะครับแฮนเดอร์สันกับมาติปมีการบาดเจ็บช่วงปลายฤดูกาลที่ผ่านมาส่วนทางด้านดิวอกโอลิกี้กับชากิลี่มีปัญหาการบาดเจ็บเล็กน้อยระหว่างเดินทางไปเข้าแคมป์เก็บตัวในออสเตรียพร้อมเพื่อนร่วมทีมอย่างไรก็ตามล่าสุดแฮนเดอร์สันมาติปและโอลิกี้กลับมาลงซ้อมในสนามเมลวูดเมื่อวันพฤหัสบดีที่สามกันยายนที่ผ่านมาได้แล้วหลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อยนอกจากนี้เจดันชากิลี่เพลย์เมคเกอร์ชาวสวิตเซอร์แลนด์ก็ร่วมลงซ้อมกับเพื่อนๆด้วยเช่นเดียวกันตามการรายงานเปิดเผยจากความฟิตของนักเตะทั้งสี่รายมีความเป็นไปได้ที่จะกลับมาทันเวลาสำหรับเกมเปิดสนามฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ที่หงส์แดงจะเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดนะครับนอกจากนี้เทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และฮาร์รี่วิลสันที่มีปัญหาการบาดเจ็บจนพลาดการไปเก็บตัวที่ประเทศออสเตรีย จะพร้อมลงเล่นสำหรับเกมแรกเช่นเดียวกันนะครับหลังจากเดินทางไปรายงานตัวกับทีมชาติเพื่อทำศึกยูฟ่าเนชั่นลีกในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ ก็ถือเป็นข่าวดีนะฮะฟิตเปรี้ยแล้วนะครับเจอของจริงแน่นอนนะครับสำหรับยุงทองลีดยูไนเต็ด ล็อบบี้ฟาวเลอร์เนื้อหอมสามชาติรุมเกี้ยวคุมทัพ สื่ออย่างสกายสปอร์ตออกมารายงานนะครับว่าล็อบบี้ฟาวเลอร์อดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษและตำนานหงส์แดงลิเวอร์พูลในวัย สี่สิบห้า ปีและเป็นขวัญใจของแอดมินนะครับกำลังเจรจาเดินหน้าเปิดโต๊ะพูดคุยเพื่อเข้ามาคุมทีมฟุตบอลในศึกเคลีกประเทศเกาหลีใต้รวมถึงทีมในศึกฟุตบอลลีกของจีนและสหรัฐอเมริกาโดยล็อบบี้ฟาวเลอร์กำลังได้รับความสนใจจากหลายๆทีมในสามชาติที่กล่าวมาข้างต้นเพื่อให้เขาเข้าไปดำรงตำแหน่งผู้จัดการทีมล็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับอดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษออกมายอมรับนะครับว่ากำลังเดินหน้าพูดคุยกับสโมสรในฟุตบอลเอเชียรวมไปถึงสหรัฐอเมริกาซึ่งก็เป็นไปในทิศทางที่ดีและทุกอย่างกำลังจะหวนกลับคืนสู่สนามฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งโดยก่อนหน้านี้ล็อบบี้ฟาวเลอร์เข้าไปรับงานกุนซือของสโมสรบริสเบนโรเวอร์ในศึกเอลีกของออสเตรเลียแต่เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้เขาเลือกตัดสินใจที่จะเดินหน้าแยกทางกับสโมสรในออสเตรเลียเนื่องจากไม่สามารถเดินทางกลับจากประเทศอังกฤษได้ในเวลาดังกล่าวนะครับขณะที่สื่อของเกาหลีใต้อย่างเอเชียนฟุตบอลนะครับก็ออกมารายงานในทิศทางเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องราวของล็อบบี้ฟาวเลอร์โดยท่านทำการเชื่อมโยงไปยังสองสโมสรก็คือ เอฟ ซี Seoul และซูวอนซัมซุงบลูวิงที่ยังไม่มีผู้จัดการทีมอย่างเป็นทางการหลังจากแยกทางกับกุนซือของทีมไปก่อนหน้านั้นทั้งซอยยังซู เอฟ ซี โซลและอีลิมซึงของซูวอนซัมซุงบลูวิงสำหรับร็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับอดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษและตำนานหงส์แดงลิเวอร์พูลเริ่มต้นงานโค้ชชิ้นแรกที่เดินทางมาค้าแข้งในเมืองไทยกับสโมสรฟุตบอลกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดในปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสิบสอง ก่อนที่จะเดินหน้าสู่เส้นทางของกุนซืออย่างจริงจังกับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลในอะคาเดมี่ และหลังจากนั้นในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เดินทางมาคุมทัพสโมสรบริสบานโรเวอร์ในศึกเอลีกของออสเตรเลียนะครับจำนวน ยี่สิบสี่ นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ ห้า แพ้ไป แปด นะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลกันซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สี่ กันยายนนะครับก็ติดตามข่าวสารกันให้ดีๆนะครับสำหรับดีลของติโก้คันโทรามีคู่แข่งแล้วในส่วนของจอร์จิโอ วานาดุมนะครับก็อย่าเพิ่งไว้วางใจนะฮะถึงแม้เจ้าตัวออกมาพูดแบบนี้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ในวงการฟุตบอลนะครับนอกเสียจากเขาจะหลดประกาศเซ็นสัญญาต่อออกไปนะฮะชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ